สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปที่เราจะมาล้าง O ทู Sensor กันนะครับ O ทู Sensor ก็มีตัวบนตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัวด้านล่างตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ก่อน cat แล้วก็หลัง cat นะครับ นี่นะครับหลัง cat นะครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับ ผมจะล้างตัวด้านบนให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวก่อน cat ล้างยังไงนะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ การปลดอ่าเราก็กดกิ๊บล็อกลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการถอนมันออกนะ ตรงนี้คือมือเดียวมันอาจจะยากนิดนึงนะผมจึงต้องจับนะครับ จับอีกด้านหนึ่งด้วย โอเค ได้แล้วนะครับ สำหรับ O ทู Sensor นะครับ เราจะใช้บล็อกพิเศษนะที่มันเป็นเว้าเพื่อให้สายลอดนะครับ บล็อกตัวนี้นะครับ เบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ต่อประแจบล็อกสี่หุ่นนะฮะประแจบล็อกสี่หุ่นนะครับก็ทำการ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อทำการหมุนออกนะหมุนออก หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ มือเดียวก็จะยากหน่อย <laughs> ว่าอีกมือจับกล้องอยู่นะฮะโอเคออกแล้วนะครับ คือมันจะไม่แน่นเท่าไหร่นะครับสำหรับ O ทู Sensor นะครับ ก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วเอาออกมาดูนะครับ จะเห็นว่า O ทู Sensor ของผมเนี่ยมีคราบเยอะมากเลยนะครับ สำหรับคนที่มีงบนะก็จะควรที่จะซื้อเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ O ทู Sensor นะถ้ามีงบหน่อยนะครับ ซื้อเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ นี่ดำปิดเลย <laughs> ก็โอเค เราไม่มีงบเนาะเราก็ล้างมันก่อนนะครับเผื่อที่มันจะดีขึ้น การล้างของเรานะครับ เราจะล้างแค่ส่วนหัวเท่านั้นนะครับ ส่วนหัวตรงนี้นะครับ ดำๆนี้นะเท่านั้นนะครับ ด้วย Solvent หกศูนย์หนึ่งศูนย์นะฮะหรือว่าน้ำยาล้าง Contact Cleaner ต่างๆนะครับ หรือเป็นน้ำยาล้างลิ้นปีกผีเสื้อนะครับสเปรย์ล้างลิ้นปีกผีเสื้ออ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ Solvent หกศูนย์หนึ่งศูนย์นะเป็นน้ำยาที่ใช้ในการล้าง Contact Cleaner นะครับคืออันเดียวกันแหละ แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อทั่วไปก็เรียกว่า Contact Cleaner นะครับแต่ถ้าใช้ปริมาณมากเรา เราต้องใช้ Solvent หกศูนย์หนึ่งศูนย์ในการล้างนะครับ แกะมานะครับ ตัวนี้ผมจะใช้กับหม้ออัลตราโซนิกนะครับหม้ออัลตราโซนิกนี้นะฮะมันจะเป็นหม้ออัลตราโซนิกที่ใช้ล้างแว่นนะครับ ถ้าใครหาซื้อได้ก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่าบาท แล้วเราก็ล้างแบบนี้เลยนะครับ เท Solvent หกศูนย์หนึ่งศูนย์ พอที่จะท่วมหัว เซ็นเซอร์เท่านั้น นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง ตัวของหม้ออัลตราโซนิกนะครับ จะใส่ถ่าน ก้อนเล็กอยู่สองก้อน แล้วก็เราก็ทำการล้างแบบนี้ประมาณหนึ่งนาที พอล้างเสร็จนะครับ ผึ่งให้แห้งนะครับ พอล้างเสร็จเราก็ผึ่งให้แห้ง แล้วก็เอามากลับใส่ที่เดิมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะสาธิตการใช้ Contact Cleaner หรือว่าตัวน้ำยาล้างปีกผีเสื้ออีกอันในการล้างด้วยนะครับ นี่นะครับ ซี เอ็กซ์ Contact Cleaner สามารถใช้ได้เหมือนกันนะในการล้าง พวกเซ็นเซอร์ทั้งหลายนะครับที่เกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ รวมถึง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่สามารถล้างเอาไปล้างลิ้นปีกผีเสื้อได้นะครับล้าง O ทู Sensor ได้นะครับ ล้าง Sensor Airflow ได้นะครับ ก็ใช้ ซี เอ็กซ์ Contact Cleaner ก็ได้นะครับ หากใครไม่มีนะ คือแบบว่าไม่มี Solvent น่ะนะฮะ อยากใช้ไอ้ยี่ห้อนี้ได้ไหม ได้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อด้วยกัน G-Link ก็ได้นะครับ หรือว่าช้างก็ได้นะครับ เมื่อมันแห้งแล้วนะ เราก็เอามากลับมาใส่ในที่เดิมนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ตัวนี้ก็จะใช้นะครับประแจปอนขันด้วยค่าปอนนะครับสามสิบสามปอนด์นะ ค่าปอนด์สามสิบสามปอนด์นะครับ ถ้าเป็นประแจทั่วไปนะครับ ประแจแบบนี้ก็ขันพอตึงมือเท่านั้นนะครับ ส่วนประแจปอนด์นะครับ ใครที่จะใช้ประแจปอนด์ก็คือขันสามสิบสามปอนด์นะครับสามสิบสามปอนด์นะครับ อันนี้ผมตั้งสามสิบสามปอนด์แล้วนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะ โอเค ให้ดูประมาณนี้นะครับ ตัวตอนถ่ายไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็เลยไม่เป็นไร โอเค ขันที่สามสิบสามปอนด์นะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าใช้อันนี้ก็คือขันพอตึงมือเท่านั้นนะครับ แล้วพอขันเรียบร้อยนะครับ ก็เอาตัวของปลั๊ก มาเสียบกับที่เดิมนะครับ ปลั๊ก O ทู Sensor เสียบกับที่เดิม ตัวแรกเสร็จไปนะครับ อีกอันคือตัวล่างนะครับ ตัวล่างจะอยู่ ต้นคลิปที่เราชี้ดูนะครับ อันนี้ตัวบนนะครับ นี่ตัวบนนะครับ ตัวล่างอยู่ตรงนี้นะครับ หลังแคท ตัวนี้นะหลังแคทนะครับ ก็ถอดปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ปลั๊กอยู่ตรงนี้ ปลั๊กตัวนี้จะเป็นสองข้อนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่งในการถอดนะ แล้วนะครับ ถ้าใครที่ถอดทำความสะอาดแล้วนะครับ รูปไฟเครื่องโชว์ ไฟ Engine โชว์นะครับ ให้มาถอดขั้วลบทิ้งไว้ห้านาที แล้วก็ทำการ ใส่กลับที่เดิมนะครับ เพื่อรีเซ็ต ค่า จากนั้นนะครับทำการทดสอบในการสตาร์ทรถนะฮะ ว่าไฟ Engine โชว์หรือไม่นะครับ โอเค สตาร์ทดูนะครับว่าไฟ Engine โชว์หรือไม่ ถ้าไม่โชว์นะครับ ถือว่าใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แค่นี้แหละนะครับ ในการล้าง O ทู Sensor นะครับ ทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ ในคลิปสอนแค่ตัวบนเท่านั้น นะ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับ ลากันไปก่อน ขอบคุณครับ